ท่าด้วยทำท่าด้วย แอะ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  แอะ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  ได้เลย
ใส่แปลงข้าวหรือว่าแปลงอ้อยดีคะ
แปลงข้าวเลย เราถ่ายโดนข้าวไปละ จัดไปแอะแอะหน่อยค่ะ แอะ จ๋า ไอ้พี่ปูหนีมาแล้วโบกมือหน่อยค่ะ เออโบกมือหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะเดินเร็วๆไม่ทันเพื่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ช้าๆได้พาเร่มงาม
อ๋อในที่สุดพระเอกเราก็มาแล้วครับ
ฝนตกไม่ใช่คนแต่ละต้น
สวัสดีครับผมนายแดงยศวิชัยครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจไร่ฟุ้งเฟื่องเมืองบางขังครับปัจจุบันนี้ได้รับตำแหน่ง ก็เป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองบางขังครับ ก็ผมจะกล่าวเรื่องการทำเกษตรตรงนี้เนาะที่เรารวมกลุ่มกันมาเนี่ย เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยทำเกษตรกันมา นานมากแล้วนานมาก หลาย เป็นชั่วอายุอ่ะเป็นชั่วอายุของปู่ย่าตายายมาแล้วจนถึงลูกหลานเรามาทำเนี่ย ก็ตอนช่วงนั้นก็จะทำเคมีเนาะทำเคมีเป็นหลักเลยนะครับตอน พอดีเราได้กลับมาจากกรุงเทพกัน2คนเนี่ยเราก็เลยมาบูรณาการนะครับ เรามาบูรณาการใหม่ก็คือการทำเกษตรแบบ ผสมผสานนะครับแล้วก็ปรับเป็นโคกหนองนานะครับแล้วก็ เอานาไว้แค่2ไร่จริงๆพื้นที่ตรงนี้เรามีอยู่ประมาณ20ไร่ครับประมาณ21ไร่เราก็ปรับเป็นแปลงนาเนี่ยประมาณ2ไร่นะครับ แล้วก็เป็นพืชผสมผสานต่างๆนะครับหลากหลายนะครับเพื่อช่าง เขาเรียกว่าทำให้มันเป็นอินทรีย์นะครับเพราะว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยจะเป็นเคมีทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะสร้างแนวการอะไรต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำแปลงนาเนี่ย ก่อนจะปักดำนะครับก่อนจะปักดำเราก็ตีเทือกปกติแต่ว่าเราจะเอาน้ำมักที่พอดอมาให้นะครับพอดอนำมาให้เนี่ยที่เรามักกันนะเนาะมักกันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเทราดนะครับเทราดแปลงนาก่อนนะครับเทราดแปลงนาแล้วก็ใช้รถตี มักทิ้งไว้ประมาณ15วันครับ มักทิ้ง จนพื้นนี่นุ่มเลยดินนี่นุ่มปกติดินตรงนี้มันจะแข็งมากเพราะว่าดินเนี่ยมันจะเป็นดินโคกหนองนาแล้วมันจะเป็นดินที่เป็นพื้นของ ดินดานนะไม่มีชีวิตแล้ว เราก็ปลุกดินให้มีชีวิตก็คือเอาจุลินทรีย์นะครับที่มักแล้วเนี่ย มาเทราดแล้วก็ตีใช้รถตี ตีปุ๊บดินนุ่มนะครับ ก่อนเราก็ไปตกก้าพร้อมก็ตีดินอ่ะ15วันพอถึง15วัน15ถึง20วันเราก็ปักดำเลยนะครับแล้วก็ทำวัฒนธรรมประเพณีปักปลาเป้ากัน พัฒนา ที่ดินของจังหวัดเนี่ยได้ประสานงานไปก็ทางแมคโครเนาะอันนี้ก็ต้องขอชื่นชม ห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับที่ อนุเคราะห์เนาะอนุเคราะห์ อาหารนะครับ อาหารที่มันยังใช้ได้ครับ ยังไม่ถึงกับเน่านะครับ ที่เขา clearance ออกมาแล้ว clearance ออกมาแล้วหมายถึงว่ามีพืชผักนะครับ มีผลไม้ และที่พิเศษยังมีนม แล้วก็มี ปลาทะเลปลาน้ำจืด กุ้งหอยปูปลาเนาะครบเลยนะครับ
นายประพันธ์ฟุ้งเฟื่อง ตำแหน่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนไร่ฟุ้งเฟื่องเมืองบางหันครับ
ค่ะ เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดิน หรือได้รับคำแนะนำจากสถานีพัฒนาที่ดินสุโขทัยอะค่ะ ช่วยให้กลุ่มของเราเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างในเรื่องของผลผลิต
จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดสุโขทัยที่เข้ามาส่งเสริมนะครับ ผลที่ได้ก็คือ ทำให้เรามี พืชพันธุ์ที่ใช้ไอ้สินค้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ปลอดภัยจากสารเคมีเนาะ ทำให้ คนที่ใช้หรือในกลุ่มที่ใช้เนี่ยเขามีความปลอดภัยสูงเนาะแล้วก็สามารถใช้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยช่วยเราประหยัดต้นทุนในการ ที่เราใช้จากสารเคมี
แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะ คุณภาพผลผลิตหรือว่า
โมเดลเนาะก็คืออาจจะต้องมีในอนาคตอาจจะมีฐานทั้งหมด9ฐาน ที่สามารถให้ประชาชนด้านนอกเข้ามาเรียนรู้ แล้วเราก็จะทำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยครับ มีเรื่องการทำหุ่นฟางเนี่ยนะ การปั้นเนาะการเขียนอะไรเงี้ยคือเรา ในสมาชิกเรามีหลากหลาย เรียกความสามารถเนาะ สามารถมาเรียนรู้ได้ครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะขายทาง
1 2 3 กินดี ดินดี Channel เย้
ตะแลนแทนแทน
ทำไมพร้อมจังเลย